ข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่วันนี้เริ่มต้นที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับ เคยเห็นดอกคูณไหมครับคูณที่ไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับดอกสีเหลืองใบสีเขียวถ้ายังมีใบนะครับ บางทีคูณสลัดใบก็มีแต่ดอกล้วนๆก็เหลืองอร่าม แต่ว่าคูณที่หน้าบ้านคุณพรชัยภาสดาที่ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นแบบนี้ครับ ดูนะครับทั้งดอกทั้งใบสีเหลืองเดียวกันหมดเลยครับ มองไปกิ่งไหนดอกไหนก็เหลืองอร่ามเหมือนกันหมดครับ พอเจอคูณสีประหลาดเข้าแม่ข่าวกระจายเร็วเหลือเกินครับคราวนี้ก็มาแล้วครับใครๆก็อยากเห็นต้นคูณ คุณยายคุณย่าคุณป้าน้าอาพาลูกพาหลานมากันหมดเลยครับธูปเทียนนั้นต้องมีครับและที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้งครับขัดถูกันแล้วครับ ฟังเสียงสักหน่อยก็ได้ครับความเห็นต่างๆนานา
Ting
เออ
อุ้ยเลขสาม
ก็ได้แต่เอาใจช่วยแล้วก็ภาวนานะครับว่าแทงกันน้อยๆผิดครั้งเดียวเลิกไปเลยครับถูกแล้วก็เลิกอีกเหมือนกัน แต่ดีที่สุดครับถ่ายรูปไว้ดูเฉยๆครับอย่าไปแทงหวยเลยครับ นอก